เขารักคุณหรือเปล่า เขาจะมาง้อคุณไหม เขาจะปลดบล็อกคุณหรือเปล่า เขาจะกลับมาไหม คนที่เคยหายไป เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์อีกหรือเปล่า ครั้งนี้จะเลิกกันจริงๆไหม คำถามสุดฮิต ของแรนดอมเยอะมากๆ แต่ครั้งนี้ เรามาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง และเขาจะวางคุณไว้ยังไง คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณค่ะ แล้วเราไปดูกันว่าเขาคิดกับคุณยังไง รู้สึกกับคุณยังไง และเขาคิดจะวางคุณไว้ยังไง ห้าไม้เท้า ชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ไพ่ใบนี้เป็นพลังงานของความรักที่กำลังมีประเด็นอยู่นะคะ ความรักที่มีความไม่เข้าใจเข้ากันค่อนข้างยากนะคะ มหาดเล็กถือดาบนะคะ Page of Swords นะคะ ชาวราศีธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุม สำหรับไพ่ใบนี้คือการหวาดระแวงนะคะ จับจับผิด นะ จับผิดประชดประชันนะคะ จับพิรุธนะคะ The Empress ค่ะ แปดถ้วย Ace of Cups นะคะ แปดถ้วย เป็นไพ่ของชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ การหันหลังตัดใจหันหลังให้กับความรัก นะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะดูต่อไป อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ชาวราศีธาตุไฟนะคะ พลังงานเป็นความรักที่กำลังมีประเด็นกันอยู่นะคะ ไพ่ขึ้นมาสองใบขอทั้งสองใบเลยละกันนะคะ เก้าเหรียญค่ะ การรักตัวเองนะคะ ชาวราศีธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะ หรือแม่ไม้นั่นเองนะ หรือคนรัก หรือผู้หญิงที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองละนะ ความรักเป็นเรื่องรองลงมาละนะคะ ราชินีถือไม้เท้าค่ะ ชาวราศีธาตุไฟเหมือนกันนะ ห้าเหรียญค่ะ ความน้อยเนื้อต่ำใจนะ การน้อยใจ การเป็นคนที่ไม่ถูกเลือกนะ หรือว่าความ ความรู้สึกที่ว่ามันเป็นการด้อยค่านะ อัศวิน ไอ้มหาเล็กถือไม้เท้าค่ะ เพรวานนะคะ มหาเล็กถือไม้เท้าเป็นการติดต่อสื่อสารการเจรจาข้อความนะคะ แล้วก็หมายถึงรัก รักที่รักออนไลน์นั่นแหละนะคะ แล้วก็สามไม้เท้าค่ะ รักทางไกลเลยนะคะนะชาวราศีธาตุดินนะคะ เอ้ยธาตุไฟนะคะ ไพ่ตามมาไพ่ The Emperor โอเค เอาละในไพ่ชุดนี้นะคะ บอกเลยว่ามีความเป็นคู่กันอยู่นะ มีความเป็นคู่กันอยู่ละเห็นแล้วนะคะ มีไพ่ The Emperor นะคะ กับไพ่ The Empress นะคะ ความเป็นคู่กันที่ขึ้นมานะคะ แล้วก็รวมไปถึงไพ่ Hierophant นะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคู่รักคู่นี้นะคะ เป็นคู่รักทางไกลนะสำหรับคนที่ถามมาว่าอยากจะรู้ว่าเขารักคุณไหม คุณอยากจะรู้ว่าเขารักคุณไหมและคุณกับเขาเป็นคู่กันหรือเปล่าคำตอบนี้คำตอบที่หนึ่งเลยนะคะคุณกับเขาเป็นคู่กันค่ะแล้วคุณกับเขาก็เป็นคู่ที่ รอคอยที่จะพบเจอกันด้วยนะเป็นคู่ที่รอคอยที่จะพบเจอกันด้วยค่ะ อ่ารวมไปถึงอาสายฟอนะคะอ่าคนที่มีคนรักเป็นชาวต่างชาตินะคะก็สูงมากความรักที่อาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ต่างแดนหรือว่าเป็นคนรักชาวต่างชาติก็ได้เหมือนกันนะคะ คุณทั้งคู่แล้วเป็นคู่กันค่ะที่ไพ่ที่จะเข้ามานะแต่เรื่องราวของคุณทั้งคู่ก็มีอะไรหลายๆอย่างมากอุปสรรคปัญหาก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับคู่รักคู่นี้ที่ตอนนี้ถ้าหากว่าคุณกำลังมีประเด็นกันอยู่นะ ห้าไม้เท้าค่ะ ความไม่เข้าใจกัน อุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นความเข้ากันไม่ได้มีปัญหาละมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกำลังจ้องจับผิดกำลังหาเรื่องนะจ้องจับผิดจับพิรุธนะคะประชดประชันหรือว่า อ่าลักษณะเหมือนกับ จับจับผิดหรือแสดงอะไรที่มัน action over ประมาณนี้ประมาณลักษณะอย่างนี้หวาดระแวงนะคะความไม่ไว้ใจความไม่วางใจนะ อ่าปัญหานี้เกิดขึ้นกับคุณ ถ้าหากว่าตอนนี้คุณกำลังเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็ ให้กลับมาที่ ตัวเองก่อนนะคะให้กลับมาที่ความรู้สึกของตัวเองก่อนนะคะ คุณเป็นคนใจดีในสายตาของเขา <coughs> คุณเป็น The Empress ในสายตาของเขามาตลอด เป็นคนใจดี เป็นคนที่มีความเข้าใจให้กับเขาเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็ใจดี เขารักคุณที่ตรงนี้ เขารักคุณที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่า ตอนนี้ คุณกำลัง เป็นเรื่องของความไม่เข้าใจแล้วก็เป็นความหวาดระแวงเป็นความวิตกกังวลจนทำให้ความสัมพันธ์เกิดปัญหาแล้วก็คิดที่จะถอยหลังมาจากเขานะคะคิดอยากจะเลิกกับเขา การความรู้สึกอย่างนี้นะคะ แปดถ้วยเป็นความรู้สึกที่คุณอยากจะหันหลังให้กับเขาแต่คุณจะไม่สามารถออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ เพราะว่าแปดถ้วยคือคุณไม่สามารถทิ้งถ้วยทั้งแปดนี้เอาไว้ได้ เขาเป็นเจ้าของความรู้สึกคุณเกือบทั้งหมดแล้ว ถ้าหากว่าคุณถอยไปตอนนี้ คุณจะออกไปด้วยความรู้สึกที่เจ็บปวดออกไปก็ไม่พ้นจากความเสียใจนี้อยู่ดี และคุณก็ได้เคยพยายามทำแบบนี้แล้วบอกเลิกก็หลายครั้งแล้วทำอย่างนี้หลายครั้งแล้วแต่คุณก็ไปไม่ได้นะคะรวมไปถึงเขาเองก็ยังไม่พร้อมที่จะให้คุณไปด้วยเหมือนกันนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะเขามุ่งมั่นตั้งใจและเขาไม่ยอมหรอกเขาไม่ยอมและเขาไม่พร้อมเลยที่จะเสียคุณไปตอนนี้นะคะ <coughs> แล้วก็ สำหรับ ความรักความสัมพันธ์ที่ขึ้นมาในรอบนี้นะคะในแรนดอมเนี้ยเป็นคู่รักที่คุณเป็นคู่กันมีความรักกันแต่คุณกำลังเจอปัญหาอยู่นะคะคุณต้องผ่านอุปสรรคและปัญหานี้ไปให้ได้นะคะเก้าเหรียญคือการมีคุณค่าในตัวของตัวเองนะ คุณกับเขานะคะต่างคนต่างมีคุณค่าในตัวเองและไม่ต้องการการด้อยค่าอาจจะขี้น้อยใจแต่ไม่ชอบให้ใครด้อยค่าอาจจะขี้น้อยใจทั้งคู่เลยก็ได้นะคะ ไม่ชอบให้มีการด้อยค่ากันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นหรือบางคู่นะคะต้องบอกก่อนว่าในบางคู่เนี่ย อาจจะมีเคยเป็นลักษณะที่ว่า กลัวว่าตัวเองจะไม่ถูกเลือก กังวลกลัวว่าตัวเองจะไม่ถูกเลือกกลัวว่าตัวเองด้อยค่ากว่ารู้สึกว่าไม่คู่ควรอะไรแบบนี้ก็ได้นะ โอเคค่ะในความสัมพันธ์นี้เป็นรักทางไกลรักออนไลน์นะ การพูดคุยการติดต่อถ้าหากว่าคนไหนที่เงียบไปมีปัญหากันเดี๋ยวจะติดต่อกลับมานะคะความรักเป็น long distance นะคะสำหรับสามไม้เท้านะเป็น long distance และก็การันตีมาด้วยการที่เป็นคู่กันของ The Empress กับ The Emperor นะคะ คุณเป็นคู่ที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกันอยู่แล้วค่ะนะเป็นคู่ที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกันมากๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะคะอย่าปล่อยให้อะไรที่มันเล็กๆน้อยๆมาทำลายความสัมพันธ์ที่ใหญ่ๆนะ ต้องบอกว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันเขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณยังไงเขารู้สึกกับคุณมากๆเลยนะนะแต่ตอนนี้เป็นอารมณ์ที่เหมือนกับเขาไม่เข้าใจเหมือนกันว่าที่คุณอยากจะเลิกลากับเขาเนี่ยมันเป็นเหตุผลอื่นหรือเปล่า มันจะใช่แค่ความน้อยใจหรือความไม่เข้าใจกันหรือเปล่าถามว่ามีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ไหมไม่ได้มีนะคะไม่ได้มีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ <coughs> คุณทั้งคู่ติดปัญหาตรงที่ความไม่เข้าใจกันแล้วก็ อีโก้ของตัวเองการที่ไม่ชอบให้อีกคนด้อยค่า เพราะฉะนั้นต้องไปปรับปรุงตรงนี้นะคะ ก็สำหรับคนที่มาพบคลิปนี้นะคะก็ถือว่าคลิปนี้เป็นของคุณความรักของคุณนั้นโอเคคุณเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขาค่ะแปดเหรียญคนสำคัญของกันและกัน เชื่อมั่นในพลังงานความรักอ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ
บางทีเราเจอความเสียใจ โชคชะตายังคอยช่วย อ้อมกอดนั้นให้กำลังใจ ให้เราก้าวเดินไป ในวันดีหรือวันร้ายโชคชะตายังอยู่ใกล้ที่มองเห็นในเส้นสายคือเรื่องราวแห่งความเป็นจริง